สวัสดีครับ กรมที่ดินยุคใหม่ ยิ้มแย้มแจ่มใส ใส่ใจประชาชน วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับทรัพย์อิงสิทธิ์กันนะครับ ว่าประชาชนอย่างเราจะได้ประโยชน์อะไรจากการก่อตั้งทรัพย์อิงสิทธิ์กันบ้าง รัฐบาลได้ออกกฎหมายทรัพย์อิงสิทธิ์เพื่อกระตุ้นการลงทุน และสร้างแรงจูงใจให้แก่นักลงทุน ด้วยการให้สิทธิประโยชน์ในการใช้อสังหาริมทรัพย์อย่างคุ้มค่า จะเป็นเครื่องมือใหม่ใกล้ตัวของนักลงทุนและใครหลาย ๆ คน ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกร พ่อค้าแม่ค้า และผู้ประกอบธุรกิจ ต่างก็จะได้รับประโยชน์จากกฎหมายนี้ เพราะเป็นการให้สิทธิ์ในการใช้ประโยชน์ในอสังหาริมทรัพย์ ยาวนานกว่า สามสิบ ปี ยกตัวอย่างเช่น เรามีที่ดินอยู่หนึ่งแปลง หากเราต้องการจะสร้างรายได้ หรือหาประโยชน์จากที่ดิน โดยที่เรายังคงเป็นเจ้าของที่ดินอยู่ เดิมอาจให้เช่า จำนอง หรือขายฝาก แต่ในปัจจุบันกฎหมายทรัพย์อิงสิทธิ์ได้เพิ่มทางเลือกใหม่ในการหาประโยชน์จากที่ดิน เช่น คนที่มีที่ดินเปล่า โดยเฉพาะในทำเลที่ดี หรือย่านธุรกิจ หากปล่อยทิ้งไว้ไม่ทำประโยชน์ จะต้องเสียภาษีที่ดินในอัตราที่สูงกว่าที่ดินประเภทอื่น สามารถนำที่ดินไปก่อตั้งทรัพย์อิงสิทธิ์ และโอนทรัพย์อิงสิทธิ์ให้แก่คนที่อยากจะใช้ประโยชน์ในที่ดินนั้น เพื่อนำไปประกอบกิจการลงทุน หรือทำมาค้าขาย ซึ่งเจ้าของที่ดินจะได้ค่าตอบแทนตามที่ตกลงกัน และยังคงมีกรรมสิทธิ์ในที่ดินอยู่เหมือนเดิม ดังนั้นท่านใดมีที่ดินอยู่ในทำเลที่ดี ลองพิจารณานำที่ดินไปสร้างรายได้โดยการก่อตั้งทรัพย์อิงสิทธิ์ดูนะครับ ซึ่งจุดเด่นของทรัพย์อิงสิทธิ์ที่แตกต่างจากกฎหมายเดิม คือจะทำให้เกิดความคล่องตัวและความต่อเนื่องในการประกอบธุรกิจ โดยผู้ทรงทรัพย์อิงสิทธิ์สามารถนำที่ดินไปลงทุน ประกอบกิจการ ปลูกสร้าง ดัดแปลง ต่อเติมอาคาร ทำได้ทุกอย่างภายใต้กรอบข้อตกลงที่ทำไว้กับเจ้าของที่ดิน โดยไม่ต้องขออนุญาตเหมือนการเช่าตามกฎหมายเดิม และหากทำธุรกิจมาระยะหนึ่ง แต่ไม่อยากทำต่อ หรือต้องการไปทำธุรกิจอื่น สามารถขายกิจการให้คนอื่นทำต่อได้ อีกทั้งยังใช้เป็นหลักประกันการชำระหนี้โดยการจำนองได้ และถ้าผู้ทรงทรัพย์อิงสิทธิ์เสียชีวิตลง ทรัพย์อิงสิทธิ์สามารถตกทอดให้แก่ทายาททางมรดก ให้ลูกหลานสามารถสานต่อธุรกิจได้ ซึ่งแต่เดิมเมื่อผู้เช่าเสียชีวิต สัญญาเช่าย่อมระงับ ไม่สามารถตกทอดทางมรดกแก่ทายาทได้ วิธีก่อตั้งทรัพย์อิงสิทธิ์ การจะก่อตั้งทรัพย์อิงสิทธิ์ เจ้าของจะต้องนำโฉนดที่ดิน หรือหนังสือกรรมสิทธิ์ห้องชุด ไปขอจดทะเบียนก่อตั้งทรัพย์อิงสิทธิ์ที่สำนักงานที่ดิน โดยเจ้าหน้าที่จะออกหนังสือรับรองทรัพย์อิงสิทธิ์ให้ ซึ่งมีกำหนดเวลาไม่เกิน สามสิบ ปี เมื่อก่อตั้งทรัพย์อิงสิทธิ์ขึ้นแล้ว ไม่ว่าจะเปลี่ยนตัวเจ้าของที่ดิน หรือห้องชุด ทรัพย์อิงสิทธิ์จะยังคงติดอยู่กับตัวอสังหาริมทรัพย์นั้นไป จนกว่าจะสิ้นสุดระยะเวลาหรือถูกบอกเลิกทรัพย์อิงสิทธิ์ สิทธิ์ของเจ้าของที่ดินหรือห้องชุดเดิม สามารถโอนกรรมสิทธิ์ให้บุคคลอื่น หรือใช้เป็นหลักประกันการชำระหนี้โดยการจำนอง หรือเป็นหลักประกันตามกฎหมายว่าด้วยหลักประกันทางธุรกิจ หรือตกทอดทางมรดกได้ อีกทั้งยังมีสิทธิ์ติดตามเอาคืน และขัดขวางไม่ให้ผู้อื่นเข้ามาเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ โดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย สำหรับสิ่งปลูกสร้างต่างๆ เมื่อครบกำหนดแล้วจะตกเป็นของเจ้าของที่ดินเดิม เว้นแต่จะตกลงกันไว้เป็นอย่างอื่น ค่าธรรมเนียมและค่าใช้จ่ายในการก่อตั้งทรัพย์อิงสิทธิ์ ค่าจดทะเบียนก่อตั้งหรือยกเลิกทรัพย์อิงสิทธิ์ ครั้งละ สองหมื่น บาท ค่าออกหนังสือรับรองทรัพย์อิงสิทธิ์หรือใบแทน ฉบับละ หนึ่งหมื่น บาท ค่าจดทะเบียนโอนทรัพย์อิงสิทธิ์หรือโอนมรดก ร้อยละสองของราคาทุนทรัพย์ที่ผู้ขอแสดง ค่าจดทะเบียนจำนอง ร้อยละหนึ่งของราคาทุนทรัพย์ที่จำนอง ค่าธรรมเนียมกรณีไม่มีทุนทรัพย์ เช่นปลอจำนอง ไถ่ถอนจากจำนอง ผู้จัดการมรดก ครั้งละ หนึ่งพัน บาท และค่าใช้จ่ายอื่นๆ เช่นค่าคำขอ ค่ามอบอำนาจ และก็ค่าปิดประกาศครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่มีที่ดิน ที่ต้องการหาประโยชน์ด้วยการก่อตั้งทรัพย์อิงสิทธิ์นะครับ ท่านสามารถติดตามสารานุกรมที่ดินเรื่องอื่นๆ โดยดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Smart Land ได้ตาม คิว อาร์ Code นี้ครับ Smart Land แอปเดียวจบ ครบทุกเรื่องที่ดิน สวัสดีครับ